สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องเรียนรู้กลไกนำอาเซียนสู่ความเสมอภาคและยุติธรรมค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าอาเซียนคือการรวมกลุ่ม สิบ ประเทศสมาชิก ที่มีจุดมุ่งหมายในการร่วมกันพัฒนาอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเมืองและความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม และอีกหนึ่งสิ่งที่อาเซียนจะต้องให้ความสำคัญนะคะ นั่นก็คือความเสมอภาคและยุติธรรม โดยความเสมอภาคและยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ จะต้องอาศัยกลไกสองด้านด้วยกัน นั่นก็คือกลไกด้านกฎหมาย และกลไกด้านบุคคล สำหรับกฎหมายที่อาเซียนใช้เป็นกรอบในการควบคุมดูแลและดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อสังคมอาเซียน และมีส่วนช่วยส่งเสริมความเสมอภาคและยุติธรรมในสังคมอาเซียน ได้แก่ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน กฎบัตรอาเซียน และปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอาเซียน โดยกลไกด้านกฎหมายทั้งหมดจะให้ความสำคัญในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง สิทธิ หมายถึงสิ่งที่เราควรจะได้และเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด สอง เสรีภาพ หมายถึงการที่เรามีอิสระในการดำเนินการต่างๆ ภายใต้กฎหมายและขอบเขตของศีลธรรมอันดีงาม สาม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หมายถึงเกียรติที่ทุกคนมีที่จะต้องได้รับการเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ดูหมิ่นดูแคลนกันและไม่ทำให้เสียหาย สี่ ความเสมอภาคและการเลือกปฏิบัติ หมายถึงการที่เราจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่มีการยกเว้นการปฏิบัติแก่บุคคลใด สำหรับกลไกด้านบุคคล ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน ท่านที่หนึ่ง โฮจิมินห์ อดีตประธานาธิบดีของประเทศเวียดนาม แนวความคิดโฮจิมินห์สะท้อนให้เห็นถึงการส่งเสริมความเสมอภาคและยุติธรรม ในแง่การเรียกร้องเอกราชให้แก่ชาวเวียดนาม โดยโฮจิมินห์มีหลักแนวคิดที่ระลึกอยู่เสมอ คือ ทุกคนถือกำเนิดเท่าเทียมกัน มีสิทธิเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง สิทธิเหล่านี้ได้แก่สิทธิแห่งการดำรงชีวิต มีเสรีภาพและแสวงหาความสุข ซึ่งโฮจิมินห์มีปณิธานสูงสุดที่จะทำให้ประเทศเวียดนามได้รับอิสรภาพและประชาชนมีความเท่าเทียมอย่างแท้จริง เพื่อนร่วมชาติทุกคนมีข้าวกิน มีเสื้อผ้าใส่ และมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน ซึ่งถือเป็นหลักแนวคิดที่ดีของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของชาวเวียดนาม ท่านที่สอง นายพลอองซาน อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศพม่า นายพลอองซานเป็นผู้ที่ส่งเสริมความเสมอภาคและยุติธรรมในแง่การเรียกร้องเอกราชให้แก่ชาวพม่า เพื่อให้ชาวพม่าได้รับอิสรภาพ ซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษนักปฏิวัติ และผู้นำในการเรียกร้องเอกราชของพม่า รวมถึงการคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนของชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในพม่า ซึ่งพยายามให้กลุ่มชนดังกล่าวได้รับสิทธิในการปกครองตนเอง แต่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องถูกลอบสังหารในที่สุด ท่านที่สาม นาจิบราซัต นาจิบราซัตให้การส่งเสริมความเสมอภาคและยุติธรรม ในแง่การนำกฎหมายมาใช้พัฒนาประเทศ ต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะมีเชื้อชาติหรือศาสนาใด ภายใต้หลักความปรองดอง ท่านที่สี่ ดอกเตอร์ซูซิโลบัมบังยูโดโยโน อดีตประธานาธิบดีของประเทศอินโดนีเซีย ที่ให้การส่งเสริมความเสมอภาคและยุติธรรม ในแง่การป้องกันการก่อการร้าย เน้นการสร้างสันติภาพในสังคม การแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม และการปกครองประเทศภายใต้หลักธรรมาภิบาล อันนำมาซึ่งความเสมอภาคและยุติธรรมในสังคม นอกจากนี้นะคะ นักเรียนที่ได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองอาเซียน ก็ยังมีส่วนในการส่งเสริมความเสมอภาคและยุติธรรมให้เกิดขึ้นจริงได้ โดยสามารถปฏิบัติได้ตามแนวทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง รักในสันติภาพและรู้จักแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี สอง มีน้ำใจและเอื้ออาทรต่อผู้อื่น สาม เคารพในสิทธิเสรีภาพและปฏิบัติตามหน้าที่ของพลเมืองอาเซียน สี่ ช่วยกันป้องกันภัยคุกคามทางด้านต่างๆ ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของพลเมือง ห้า อนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในอาเซียน หก ยอมรับในความหลากหลายของอาเซียน เจ็ด ประสานความร่วมมือเพื่อเอกภาพในอาเซียน ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมไปติดตามภาระงานและกิจกรรมรายงานตัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ